พี่แบร์ค่ะถามเรื่องบรรยากาศงานของพี่หมากพี่คิมก่อนเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห พูดถึงงานแต่งหมากคิมแบบว่ามีความสุขมากปิติยินดีกับทุกๆอย่างเลยฮะมีแต่ความสุขครับที่ผมได้รับจากทุกๆคนที่ไปงานโดยเฉพาะกับคู่บ่าวสาวด้วย
เออ เออ
ดีมากพี่แล้วก็วันแต่งจริงคือจริงๆก่อนหน้านั้นนะคือฝนตกทุกวัน
อืม
จนมาถึงวันที่แต่งคือไม่รู้คิมไปบนหรือพี่หมากไปบนอะไรทุกอย่าง แดดออกเปรี้ยงเปรี้ยงเลยคือแบบเออแบบใช่ฮะดีใจมากเลยวันนั้นอ่ะมีความสุขมาก
หรอฟ้าใสเลยอย่างเงี้ยหรอเออ แต่เราดูจอยมากเหมือนกันนะภาพบรรยากาศในงาน
เต็มที่เต็มที่ ผมนี่แซงหน้าเลย
เออหลายคนยังงงว่าเอ๊ะ
งานใครงานใคร
งานแต่งหมากหรืองานแต่งพี่แบร์พี่แบร์ดู joy มีความสุขมาก
ผมมีความสุขมากคือแบบ คือจริงๆก่อนหน้าวันนั้นคือเราต้อง plan ทุกอย่างช่วยยาย่าเพราะว่ายาย่าก็เป็น maid of honor อะไรเงี้ยก็แบบเป็นมือขวาของคิมว่างั้นเถอะอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามที่จะแบบจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อ่า อ่า
จัดโต๊ะว่าใครนั่งตรงไหน หรือว่าคุยกับทาง organize อะไรเงี้ยเพราะว่าเราพยายามที่จะไม่ให้คิมกับหมากต้องมาแบบเครียดกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นหน้างานอะไรเงี้ยพยายามที่จะแบบเคลียร์ทุกอย่างให้ก่อนอะไรเงี้ยซึ่งก็ทุกอย่างก็ออกมาด้วยดีทุกอย่างผ่านไปด้วยดีหมดเลย
เออวุ่นวายเออ ย่าเขามีเครียดไหมหรือเขาดูกดดันไหมกับการช่วยเพื่อนในงานครั้งเนี้ยพี่แบร์
แฟนผม ก็แอบเครียดนะแบบแอบเต็มที่อะไรเงี้ยก็แบบ เขาก็แบบพยายามจะแบบดูแลทุกอย่างแทนคิมให้เต็มที่ที่สุด
เออ
เห็นยาย่าเองก็ซาบซึ้งร้องไห้ไปหลายตลบเลยในงาน้
โอ ทุกคน
ณเดชน์มีบ้างไหม
เพื่อนผมเพื่อนเจ้าบ่าวอีกคนหนึ่งที่แบบดูแข็งแข็งดูแบบทื่อๆอะไรเงี้ยปรากฏว่าร้องไห้หนักสุดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่แบร์ไม่ร้องเลยเหรอ
เออ
ผมก็นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเออช่วงที่เขาพูดแบบพูด
มี moment
เรียกว่าความในใจกันอะไรเงี้ยน่ารักมาก
อ่า เออ แต่คู่เราก็ไปอวดหวานเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะในงาน
ครับก็
<laughs> เป็นการซ้อมเหรอ
มีเวลาช่วงพักอะไรเงี้ยฮะช่วงพักก็มาดูมาหากันดูแลกัน
อ่า เป็น
แต่ช่วงไม่
ช่วงซ้อมหรือเปล่า
ช่วงงานฮะ
พักก็ช่วงไม่พักก็เห็นนะก็
เป็นช่วงซ้อมอ่ะ
อะไร
เห็นเยอะอยู่นะจูบไหลเออใดใดเออ
ก็เยอะเยอะอยู่ใช่ใช่
เออ
โอบกันอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างหนึ่งคือที่โคโม่อะครับที่หมากกับคิมไปแต่งครับคือมันเป็นที่ที่แบบ
อืม
โรแมนติกมาก sweet ที่สุดเลยแล้วก็เราคิดว่าเราก็รู้สึกดีใจว่าเออถ้าสมมติหมากคิมไม่ได้มาแต่งที่นี่เราคงไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมาที่นี่อะไรเงี้ยทุกๆคนด้วยพูดเหมือนกันหมดเลย
อืม อืม อืม
ก็ขอบคุณหมากคิมที่แบบว่าไปจัดงานที่นั่นเพราะว่าเราเองก็ได้เหมือนไปพักผ่อนได้เหมือนไปใช้เวลาด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งก่อนงานแต่งงานหรือว่าหลังงานแต่งงานเราก็ได้มีเวลา
เออ
moment อยู่ด้วยกันกับญาญ่าอะไรเงี้ยมันก็
เออ
มันเป็นช่วงครบรอบด้วยใช่ไหม
ถือว่าเป็น
อืม
ใช่
เออ
กี่ปีแล้วพี่แบบ12
ครับ
เออ
เป็นยังไงบ้าง12 ปีมันมีพิเศษอะไร
ดีครับก็หลังจากงานแต่งงานก็รู้สึกว่าภาระหน้าที่ก็ทุกอย่างก็หมดไปแล้ว
อ่า
อ่า
เหมือนกับเราได้ไป holiday หลังจากนั้นก็
เออ
อยู่โรงแรมนอนกิน อย่างเดียวไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวไม่ได้แบบว่ามี activity อะไรมากมาย
เออไม่ได้
ดี
celebrate อะไรกันเหรอครับพี่แบร์
ไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อะไรมันไม่ได้มากขนาดนั้นใช่ฮะ
เป็นอะไรไปกินข้าวธรรมดา
ไปกินข้าวนั่งเรือไปเที่ยวไปทัวร์อะไรเงี้ยแค่นั้นเองชิว
เห็นเขาบอกของขวัญเขาอยากได้แค่รูป7รูปอันนี้ไม่ความหมายไหมคะคืออะไรเจ็ดรูป
เออ
เออโอเคใช่ฮะผมก็พยายามเต็มที่ที่จะถ่ายรูปให้กับแฟนผมได้แบบว่า
โควต้า ถ่ายรูป เออ
เป็นคอนเทนต์ที่ยาย่าเตรียมมาอย่างนี้ใช่ไหม
สวยมากๆใช่ใช่เขาแบบอยากได้รูปอย่างนี้นะอยากได้รูปอย่างนี้อยากได้รูปกับคิมอย่างนี้อะไรเงี้ยเอ
อ่า
อ ผมก็ถ่ายถ่ายถ่ายไป
ซึ่งเราก็ทำให้เขาได้
ถูกใจหรือเปล่าก็คงได้ในระดับหนึ่ง
เออแล้วตอนเขา
เออ
react เห็นรูปเป็นไงบ้างคะ ดีใจไหม
ต้องเข้าใจนะฮะว่า เราก็มีความเป็นมืออาชีพกันในการถ่ายภาพเหมือนกัน
อืม
เออ
แต่ถ่ายภาพที่ถูกใจแฟนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องพยายามมีความพยายามในการที่จะถ่ายให้รูปเขาถูกใจเ
อืม
เออ
มื่อไหร่ที่เขาถูกใจเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดเราก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง
เออแต่ก็เป็นเรื่องที่ยังคุยกันไม่จบใช่ไหมกับเรื่องการถ่ายรูปให้แบบถูกใจยาย่าเนี่ยพี่แบร์
ทำไมอะเคยแบบว่ามีประสบการณ์เหรอ
ยาย่าเคยบอกว่าพี่แบร์เออพี่แบร์แบบถ่ายแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยาย่าเคยบอก
สวยของพี่แบร์กับสวยของย่าไม่เหมือนกัน
เออ ได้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 ของเราไม่ได้ของเขา
เออ
<laughs> เออ
มันเป็น feel ถ่าย121ไหมคะ
ได้ นะฮะประมาณแบบ200รูป
200 หยิบรูปเดียว
เออ
หยิบรูปเดียวใช่
เรากดรัวเลยเหรอคะตอนถ่าย
กดรัวด้วยกดกดกดบ้างไม่กดบ้าง
โอ้ย
เออ
ไม่รู้ซ้ำว่าเขาโพสต์ตอนไหนอะไรเงี้ย
อ่า
เออ จริง
เราถ่ายไปแล้วถ่ายหรือยังเนี่ยโพสต์แล้วทำไมไม่ถ่ายสักทีเอาผมนึกว่าแบบกำลังแบบว่าเตรียมตัวอยู่อะไรเงี้ย
เออ
จริงๆเขามีงอนกับการแบบเรื่องการถ่ายรูปหรืออะไร
ไม่มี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 งอนไม่มีดราม่าไม่มีอะไรเลย
เออ
เป็น feel แบบตลกตลกสนุกมากกว่า
เออ
เออ
เขาไม่ได้ซีเรียสการถ่ายรูปขนาดนั้น
อืมอืมจริงหลายคนอยากรู้ความหมายของเจ็ดรูปมันมีความหมายไหมจริงๆตัวเลขนี้
เออ อืม
คือจริงๆอ่ะเขาอ่ะตั้งใจว่ามาทริป งานแต่งคิมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด7รูปที่จะโพสต์ลงด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรมาเขาก็อยากจะถ่ายสวยๆของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่า ครบ7รูปหรือเปล่าอันนี้ผมว่าน่าจะยังไม่ถึง
เออ
อ่า
ใช่แต่ว่าแน่ๆคือเขาอยากได้รูปกับคิม
เออ
หน้าผากชนกันอันเนี้ย complete
เออ
รูปเดียว complete
เออ
รูปคู่ complete
เออ
<laughs> ดูไม่ค่อยมั่นใจ
รูปคู่คือต้องให้แบบว่าคนเรือคนขับเรืออะไรถ่ายให้อะไรเงี้ยบางทีอาจจะแบบ ไม่ได้สวยขนาดนั้น
แต่ก็ happy ใช่ไหมเรา
แต่ happy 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 พี่ รูปภาพใน IG มันคือแค่แบบ side เหมือนกับ side dish เฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วคือความสุขที่สุดก็คือการที่ได้แบบมีเวลาอยู่ด้วยกัน
เออ
อืม
เออเออ
ใช่
อย่างการล่องเรือนี่ที่เขาให้เป็นของขวัญเราใช่ไหมคะ
ลองทุกวันฮะลองทุกวันเลย
ทำไมมันไม่รู้จะทำอะไรเหรอมันเลยต้องไปล่องเรือพี่แบร์
ไม่คือ ใช่ใช่คือเราจะไปกินข้าวที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยการนั่งรถที่โคโมก็ แท็กซี่แพง
อ๋อ
บางทีเรือโดยสาร 5 ยูโร
เออ
ถูกมาก
เออเออ
นั่งแท็กซี่คือแพงมาก
เออ
บางทีเป็นหมื่น
เออ
ใช่ไหมแต่ว่านั่งเรือเนี่ยประมาณ200-300เอง
อ๋อเออ
เออก็รู้สึกว่าการนั่งเรือน่าจะคุ้มค่าที่สุดกับการไปเที่ยวที่นู่น
เออเออเป็นไอเดียใครเนี่ยสำหรับการแบบจำกัดงบการดูแลเรื่องงบอย่างเงี้ยพี่แบร์
โคโมแพงมาก ไม่มีครับเราแชร์กันครับเราแชร์กันแชร์กันแชร์กัน
อ๋อ เออ
ใช่
แต่ว่าภา
วัยรุ่นวัยรุ่น
แต่ภารกิจต่อไปเราก็ต้องรับไม้ต่อจากคู่เพื่อนเราแล้วนะ
ใช่แต่ว่ายังไม่ถึงเพราะว่าต้องมีงานหมากคิมที่ประเทศไทยก่อน
อ่ายังไม่จบดี
งานใหญ่ใช่งานหมากคิมยังไม่จบใช่ก็หลังจากงานหมากคิมก็คง เป็นตามผมแล้วแต่ตอนนี้ก็ plan ก็คุยกันว่าจะชวนใครบ้างจะมีงานที่ไหนบ้าง
อืม
เดือนไหนอะไรเงี้ยจะจองโรงแรมอะไรยังไงจะพาพ่อแม่ไปยังไงอะไรเงี้ยก็มีคุยบ้าง
อืม
แต่ยาย่าบอกว่าอยากได้สามงานจากคิม
พื้นฐานไว้ก่อน
อืม
ใช่ครับแน่นอนนะฮะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันเปลี่ยนทำไมเสียงเปลี่ยน
ทำไมเธอเสียงไม่เปลี่ยนนะคะ
เปล่าครับเต็มที่ครับ
อ่า
แล้วสรุปมันเป็นยังไงกันแน่เหมือนณเดชน์หลุดโป๊ว่าปีหน้าแต่ญาญ่าบอกว่าน่าจะเป็นปี 25 ปี 2025
หกแปดอืม
เอาเหรอ
อ้าวคุยกันหรือยัง
ก็ตามมาย่าครับ
อ้าวสรุปตามมาย่า
เหมือนย่าบอกว่าเห็น detail งานอะไรเยอะอะไรเงี้ยอาจจะเตรียมไม่ทันต้องขยับไปก่อน
คือญาญ่า ปลายปีนี้ก็มีทั้งหนังทั้งละครใช่ไหมฮะก็น่าจะลากยาวไปจนประมาณกลางปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็
อืม ฮะ
แอบเป็นเราทั้งคู่คุยกันก็แอบเป็นห่วงเรื่องของการจัดงานเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะ plan ทุกอย่างให้มันครอบคลุมอาจจะต้องขอกองขออะไรก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยว่าแบบเดี๋ยวจะจัดช่วงวันนี้ช่วงวันนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
เออก็คือเลิกยังไม่นิ่งวันอะไรยังไม่นิ่งเนาะพี่แบร์
ใจเรา
ใช่ครับคือมีฤกษ์เป็น
เนาะ
option เยอะมากๆครับแต่ว่าเรื่องเดือนเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาจัดแจงกันอีกที
อืม เออ
เพราะหน้าฝนอะไรด้วยต้องดูอีก
แต่น่าจะ
อ่าอืม
ทีอะไรเงี้ย
แต่น่าจะเป็นปี2025ตามที่ญาญ่าพูด
ใช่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 
ใช่
ใช่ใช่ใช่เลยเออดูเลิกยาวไปถึงตอนนั้นยังคะดูเลิกยาวไปถึงปีอีก
ครับดูไว้ครอบคลุมหมดทั้งปีเลยครับ
เออ
ว่าแบบจะจัดช่วงไหนดีอะไรเงี้ยก็คนไทยเนาะเราก็เอาฤกษ์งามยามดีไปก่อนเพราะว่า
เออ เออ
พี่หมากกับคิมเองก็ดูฤกษ์แล้ววันนั้นคือวันที่ฟ้าสว่างและแดดออกสุด
อ่า
นี่
ไม่น่าเชื่อเมื่อคืนยังคุยกับพี่หมากอยู่เลยว่าแบบ
อ๋อ เออ
พี่หมากก็บอกว่าเออไม่น่าเชื่อเลยว่าวันก็หมอดูแล้วบอกว่าวันเนี้ยคือวันที่มงคลสุดแล้ววันนั้นก็คือวันที่แดดออกแล้วฝนไม่ตก
เออ เออ
นี่ใช้หมอคนเดียวกันกับหมากคิมเลยป่ะคะ
ก็จริงๆไม่ครับ ผมให้แม่ดูให้หมดเลย
อ่า
อ๋อแม่คือแม่จัดการ
แล้วเราก็ต้องจัดหลายรอบหลายวันด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อืมอ่าโอเคแล้วแต่เตรียมงานตอนนี้มันมีการพูดคุยอะไรบ้างครับเพราะเห็นดูงานเพื่อนเห็นอย่างย่าเองก็ค่อนข้างจะลึกซึ้งกับการแบบเตรียมงานให้เพื่อนอะไรอย่าง
เอา
ใช่ย่าน่าจะมีประสบการณ์เยอะกับการเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรเงี้ย
เงี้ย
ผมเองก็เป็นลูกตามแต่ว่าก็ได้เห็นสถานการณ์
อ่า
จริงวันงานเยอะวุ่นวายครับวุ่นวายหมายถึงว่าวุ่นวายในทางที่ดีนะฮะหมายถึงว่าก็มีอะไรต้องจัดการเยอะแล้วก็ถ้าเป็นของผมกับย่าก็คงต้องเป็นหน้าที่ของหมากกับคิมที่ต้องมา
อ่า
ทำหน้าที่แทน
เป็นการเอาคืนเหรอพี่แบร์หรือยังไง
เออ
เป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
อ่า
เออมาเป็น organize ให้น้อง
เพราะ
ใช่
เออเพราะเราไปช่วยมาแล้ว
ใช่ครับผมเพราะคิมก็บอกว่ากูยอมทุกอย่างแล้วแหละ
เออ
ก็แบบว่า you guys ทำดีมากแบบว่า
เออ
วิ่งทุกอย่างให้หมดเลยวิ่งเต้นทุกอย่างให้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วคิมบอกว่าจะเอาอะไรบอกมาเลยจัดการให้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย
เออ อ่า